Gorilla Series ออกรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเป็นหน้าแขนหรือขาแบบนี้ก็ได้เลยครับ วันนี้อยู่กับ MG 150 ที่อัปเดตจาก MG 100 ที่มี station มาถึง 5 จุดที่เพิ่มมาจากของเก่านะครับ home gym ที่เล่นได้ถึง 3 แบบจะเน้นแขน เน้นอก เน้นไหล่ก็ทำได้ครับ แค่ถอดสลักด้านบน ต่อมา Rack Pull Down ที่มีบาร์ให้มาถึง 2 แบบทั้งแบบกว้างและแบบแคบ ที่สามารถเล่น triceps biceps ไหล่แขน station ที่ 3 Bicep Cushion จะเล่นกับดัมเบลหรือเคเบิลแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ถัดมานะครับ Leg Press station สุดท้ายนะครับ Rower ที่เล่นกับอุปกรณ์ที่มีให้ในเซ็ตได้เลย ของแถมให้มาถึง 6 รายการ ครบจบในเครื่องเลยครับ ระบบ weight stack ให้น้ำหนัก 5-66 กิโล ปรับน้ำหนักได้แค่ดึง pin ล็อก แถมโครงสร้างเหล็กหนา 1.5 มิล เคลือบสีกันสนิม ทำยิมนอกบ้านในบ้านทนแน่นอนครับ ระบบลอกลื่นเงียบเล่นได้ smooth ไม่ขัดอารมณ์แน่นอนครับ เครื่องเดียวครบจบคุ้มเงินสุดๆ หรือเข้ามาลองสินค้าได้ที่หน้าร้าน MERRIRA ตอนนี้ได้เลยครับ